เดี๋ยวเราจะไปคุยกันกับนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ อยู่กับเราแล้วนะครับตอนนี้ สวัสดีครับคุณหมอระวีครับ
ครับสวัสดีครับคุณพัชระแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม
คุณหมอระวีครับเป็นยังไงบ้างความคืบหน้าล่าสุดเห็นว่าทางพรรคเล็กเนี่ยเมื่อวานได้ ส่งตัวแทนเข้าไปพบกับลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ5จังหวัด เพื่อนำเสนอความคิดเห็นของกลุ่มพรรคเล็ก ที่ว่าพรรคเล็กยังสู้อยู่ว่าขอให้คิดคำนวณสสบัญชีรายชื่อให้ใช้วิธีหารด้วย500เถิดอย่าหารด้วย100เลย พลเอกประวิตรได้ตอบตัวแทนของพรรคเล็กมาบ้างอย่างไรหรือเปล่ารับปากอะไรไหมหรือว่าตอบอะไรไหมมาครับคุณหมอระวีครับ
ครับผมขอบคุณครับ เมื่อวานนี้พวกเราเข้าไปกลุ่มพรรคเล็กนะเข้าไปเกือบทุกพรรคนะฮะมีขาดเป็นบางท่านบ้าง คราวนี้ เราก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็มีตัวแทนนะฮะอาจารย์ปรีดาท่านสุรินทร์พิจารณ์ก็ ชี้แจงพลเอกประวิตรให้ทราบว่าหารด้วย500มันดีกว่าอะไร อย่างไร แล้วผมก็เป็นคนขมวดปมว่า หาร500ที่ถูกโจมตีว่าผิดรัฐธรรมนูญผิดอะไรพวกนี้ความจริงมันเป็นอย่างไร ในประเด็นสำคัญผมก็ได้ชี้แจงก็มีคน3คนที่เป็นตัวแทนชี้แจงให้พลเอกประวิตรได้รับทราบ อาจารย์ประวิตรก็ได้ชี้แจงว่าสำหรับพลเอกประวิตรไม่มีอะไรยังไงก็ได้100ก็ได้500ก็ได้แล้วแต่วิปรัฐบาล นี่คือคำตอบของท่านพลเอกประวิตรนะฮะ ซึ่งพอท่านตอบแบบนี้พวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าวิปรัฐบาลเนี่ยเขาเลือกเอาหารด้วย100ท่านสุรสินพิจารณ์ก็ได้ชี้แจงกับท่านพลเอกประวิตรว่าทั้งนั้นกลุ่มพรรคเล็กพวกเราต้องขออนุญาตท่านนะ
ครับ
ว่าถ้าแบบนี้ เวลาอภิปรายในวาระ2อาจจะในวันที่5หรือวันที่6นะครับกรกฎาคมนี้ พรรคเล็กก็จะขอสู้ตายนะท่านก็บอกโอเคเอาเลย ทำได้เต็มที่ ได้สิทธิ์ได้เต็มที่ก็เรื่องนี้เราไม่โหวตตามวิปรัฐบาลอยู่แล้วครับผม
อืม
อันนี้คือคำตอบที่ท่านให้ครับผม
อืม อืม ก็คล้ายๆกับว่าพลเอกประวิตรนี่ก็ตอบอย่างไม่ให้เสียน้ำใจแต่ว่าก็คือปฏิเสธนั่นแหละ
ใช่ครับ
ปฏิเสธที่จะเอาตาม500ตามที่เราเสนอไปเพราะว่า วิปรัฐบาลมาทางแนวหารด้วยร้อยกันหมดแล้ว
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
โอ้ก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้เคยอธิบายทางอ้อมหรืออธิบายผ่านตัวแทนระบบตัวแทนที่ยังไม่ได้เข้าพบกับลุงป้อมพลเอกประวิตรเนี่ยไปเลยใช่ไหม
ผมเคยเล่าให้ใน รายการของไอ้บ้าการเมืองนะฮะ
ครับ
ผมพบท่านผู้คนนี้ เมื่อวานนี้เป็นครั้งที่4แล้วครับ
อืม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 
พบเคยแต่ว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เวลาชี้แจงท่านผู้เป็นผมชี้แจงเพียงคนเดียว
อืม
คนอื่นก็จะนั่งฟัง
อืม
แล้วก็คำตอบ จะเห็นว่าแม้ว่าฟังดูแล้วเหมือนกับประวิตรเอาหารร้อยเนาะ
อืม
แต่ถ้าฟังคำตอบที่มีพัฒนาการ มันอยู่ในแง่บวกสำหรับพรรคเล็กขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อืม
นะตั้งแต่ตอบว่าเอ้ยมันต้องหารร้อยนะ พอตอนหลังบอกว่าเป็นอย่างนี้เอาเป็นอย่างนี้เอาไปให้หมอระวีไปคุยกับ ประธานวิปกับคุณไพบูลย์ดูสิเอายังไง ผมยังไงก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
ตอบดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆพอถึงตอนนี้ว่าก็น่าจะเอาตามวิป รัฐบาลวิปรัฐบาลเอายังไงก็เอาอย่างนั้น แล้วถ้าเกิดวิปรัฐบาล ตัดสินใจเห็นด้วย500ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าท่านก็เอา500นะฮะถูกไหมฮะ
ถ้าฟังตามนี้ก็จะเป็นเช่นนั้นทีนี้ประธานวิปก็คือ
ใช่ครับ
คุณไพบูลย์หรือเปล่างานนี้
ไม่ใช่ฮะคุณนิโรธ
นิโรธสุนทรเลขา
ครับนั่นเป็นประธานวิปส่วนคุณไพบูลย์ก็ไม่ได้เป็นประธานวิปแต่ว่าคุณไพบูลย์เขาเป็นคนหลักของพลังประชารัฐ ในการสู้เรื่องหารร้อย
อืมเอาแล้วหารร้อยอืม
นะฮะ ครับผม
อืม ทีนี้ทางคุณนิโรธล่ะ
คุณนิโรธกลางๆอยู่ครับ
อืม
คุณนิโรธเนี่ยน่าจะบอกว่า นายเอาไงก็เอาอย่างนั้นครับ
อ้าว อันนี้เขาเรียกโยนกลองเปล่า
ครับผม ครับก็คาดว่าอย่างนั้นในแนวความคิดนะครับ
ก็คือคุณนิโรธบอกว่าแล้วแต่นายคำว่านายก็คือน่าจะหมายถึงนายป้อม
ครับผม
อ่า
อาจจะนายป้อมหรือนายตู่ด้วยก็ได้ครับผมไม่ทราบ
<laughs> โอ้โห ส่วนนายป้อมบอกว่าอันนี้แล้วแต่ประธานวิปก็คือแล้วแต่คุณนิโรธ
ครับผม ครับผมจะได้ให้ข่าวว่าลึกๆแล้วไม่แน่นะพรรคเล็กอาจจะมีความหวังนะครับ
มีความหวังจากอะไรครับผมฟังดูแล้วไม่มีความหวังคุณหมอระวีฟังดูจากท่อนไหน
คือตอนนี้ดูเหมือนไม่มีความหวัง
อืม
แต่ด้วยเหตุผลที่พรรคเล็กไม่ได้สู้เพื่อตัวเองสูญพันธุ์ไม่ให้ตัวเองสูญพันธุ์อย่างเดียว แต่เราสู้เพื่อบ้านเมืองเพื่อไม่ให้เกิดเผด็จการรัฐสภา และเราก็ได้เรียนกับผู้ใหญ่ไปหมดนะครับทั้งวิป ทั้งท่านนายกทั้งบิ๊กป้อม ว่าถ้าเอาหารร้อย เราก็วิเคราะห์ให้ฟังว่าพลังประชารัฐเองอาจจะสูญพันธุ์นะครับสสพลังประชารัฐจะย้ายพรรคอื่นหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เลือกตั้งข้างหน้าพลังประชารัฐอาจจะ3 ป.อาจจะสูญพันธุ์นี่เราบอกตรงๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องคิด
แต่ถ้าฟังดู จนกระทั่งถึงเมื่อคืนนี้ก็ ถ้าลุงป้อมบอกว่าก็แล้วแต่วิปรัฐบาล มันก็
ครับ
จะไปทางนั้นหรือคุณหมอระวีแอบหวังว่าพอดีเมื่อวานเป็นวงใหญ่หน่อย
ครับ
คนเข้าไปเยอะอาจจะมีสปายไปร่วมด้วยในหมู่พรรคเล็ก ลุงป้อมก็เลยอาจจะ พูดอะไรกลางๆออกไป แล้วแต่ว่าเบื้องหลังอีกทีหนึ่งนี่ก็คืออาจจะคิดอยู่อย่างหนึ่งก็ได้คุณหมอระวีหวังอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าผมคิดผิด
แหมท่านพัชรานี่ผมยอมรับหนึ่งท่านนี่สุดยอดท่านอ่านเกมถูกเลยครับ
ตรงไหนฮะ
ใน ตรงจุดที่ท่านบอกว่าในพรรคเล็กที่ไปก็มีอยู่พรรคหนึ่งนะครับเขาจะเอาหารร้อยอะครับ
อ๋อมีอยู่พรรคหนึ่งที่จะเอาหารร้อย
ครับผมเพราะฉะนั้นน่ะ
แต่ว่าทำกลืนเกลื่อนกันเข้ามา
ถ้า
มาฟังข่าวมาสืบข่าวลุงป้อม็
ก็นะฮะ ก ไม่ทราบได้นะฮะเอาว่าก็มีอยู่พรรคหนึ่งที่เขาจะเอา หารร้อย เอ้ยใช่ฮะเขาจะเอาหารร้อยแล้วก็ ถ้าดูจากพัฒนาการคำตอบมันดีขึ้นเรื่อยๆ มันดีขึ้นเรื่อยๆที่โหวตของกรรมาธิการแก้กฎหมายลูก ฝ่ายหาร500แพ้ แต่ เวลาจะโหวต ในวันที่5วันที่6โหวตวาระ2วิปรัฐบาลต้องส่งข่าวว่าเอ้ยเอาแบบนี้แล้วนะสุดท้ายเอาแบบนี้นะมันพลิกได้ครับ
ยังแอบหวังลึกๆว่ามีโอกาสจะพลิกได้
ใช่ครับ ครับผม
จากการทำงานอย่างหนักของพวกเราพรรคเล็กในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ครับทุกวันนี้ก็ยังทำงานเราแบ่งกันหมดฮะใครเจอสวคุยกับสว ใครเจอสสทุกพรรคเราคุยหมดกลุ่มพรรคเล็กไปคุยไปชี้แจงไปสอบถามแล้วก็มารวบรวมข้อมูล จะรู้ว่าพรรครัฐบาลพรรคใหญ่พรรคหนึ่งตอนนี้30คนเอาหาร500แล้วนะเหลือหาร500แล้วเหลือแค่20นิดๆเอาหารร้อยอย่างนี้นะครับเราก็คุยเสร็จก็มาเช็คข้อมูลกันมีเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ คุยกับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลคนนี้คิดอย่างนี้คนนู้นไปคุยคิดอย่างนี้อย่างเงี้ย อะไรเงี้ยฮะเราก็พยายามคุยครับ
วันก่อนผมคุยกับพรรคก้าวไกล
คือเราก็ ครับ
วันก่อนคุยสัมภาษณ์กับตัวแทนของพรรคก้าวไกลในรายการเรานี่แหละ
ครับ ครับผม
Politicize บ้าการเมืองนี่แหละ
ครับผม
ตัวแทนก้าวไกลเขาก็บอกว่า ตั้งแต่ทีแรกแล้วเขาเสนอสูตรเลือกตั้งแบบ อะไรนะตัวย่อภาษาอังกฤษ MMP
MMP ใช่ครับเขา
MMP ไปแล้วแต่ว่าในเมื่อแพ้ไปแล้ว
เสนอ
ในเวลานี้ก็ต้องมาเดิน ส่วนใหญ่เขาว่าหาร หารส่วนใหญ่ครับว่าหารร้อยก็ต้องหารร้อยเขาก็คงเอาตามนี้ก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงจุดยืนของพรรคก้าวไกลอีกแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ก็ก้าวไกลก็เป็นส่วนของก้าวไกลไปเรายังไม่นับก้าวไกลถูกไหมครับคุณหมอระวี
ครับ ครับผมเรายังไม่ได้นับแล้วก็อีกหนึ่งครับ เราเวลาฟังการวิเคราะห์เนี่ยต้องฟังเหตุผลประกอบกันด้วยนะ ถ้าเหตุผลเขามีน้ำหนักอย่างนี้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 แปลว่าเขาไม่เปลี่ยนแต่เหตุผลว่าครั้งที่แล้วเสนอ
ครับ อืม
MMP แล้วส่วนข้างมากเอาแบบนี้แล้วดังนั้นครั้งนี้เขาก็เอาหารร้อย
อืม
ถ้าเหตุผลนี้มันอ่อนครับมันอ่อน
อืม
แล้วถ้าเกิดส่วนข้างมากเขาเริ่มพลิกแล้วครับ เกิดวิศวะบอกว่าหาร500แหละครับแสดงว่าเขาก็พลิกได้
ก้าวไกลจะเอามาด้วยไหมเสียงข้างมากตามด้วยนั้นมันไหมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เขาก็อาจจะพลิกได้ เห็นไหมฮะใช่ครับเพราะฉะนั้น แน่นอนตอนนี้เขาวิเคราะห์อย่างนั้นแต่โค้งสุดท้าย
อืม
โค้งสุดท้าย นะฮะ
วันที่จะโหวตวาระสองนี่วันที่เท่าไหร่นะครับ
อะไร คือมันอยู่ที่พรบตำรวจ ที่จะเข้าในวันที่1ที่เป็นประชุมร่วมรัฐสภาถ้าพรบจบในวันที่1นะฮะ วันที่5เรื่องพรบเลือกตั้งสสก็จะเข้าตั้งแต่ มาตราที่1เรียนไปเรื่อยซึ่งในเรื่องหารร้อยหารร้อยอยู่มาตรา23ถ้าวันที่5ได้เข้าตั้งแต่เช้ามาตรา23น่าจะได้ออกตอนเย็นหรือตอนค่ำครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดพรบตำรวจไม่เสร็จในวันที่1เหลืออยู่นิดนึง ต้องมาเอาวันที่5อีกครึ่งวัน
อืม
วันที่5ตอนบ่ายก็จะเป็นกฎหมายเลือกตั้งสสเข้า มันก็อาจจะไปได้แค่มาตราที่10กว่า ดังนั้นมาตรา23คือเรื่องนี้นะฮะ จะต้องไปในวันที่6ตอนเช้า
ครับ
เช้าถึงเที่ยงมันยัง คำนวณเวลาได้ไม่แน่นอนสรุปเข้าในวันที่5กับวันที่6แน่นอนครับ
อาจจะเป็นห้าบ่ายห้าเย็นหรือว่าหกหกเช้าหกบ่ายหกหกหกเช้าหกเที่ยงหกบ่าย
หรือ6 ครับ ครับผม ครับผม
อืม อย่างนั้นก็ยังพอมีเวลาที่จะเดินเครื่องได้อีกอยู่ก่อนจะถึงวันที่3 4 5 6เนื่องจากวันนี้วันที่29พรุ่งนี้ 30
ครับยังเหลือเวลาอีก5 6 วัน
เรายังมีสเกจดวล ที่จะไปเดินสายพบปะพูดคุยกับใครอีกไหมในห้วงจังหวะนี้ก่อนจะถึง เข้าวาระที่สอง นอกเหนือจากลุงป้อมที่เราเข้าไปพบแล้วเมื่อวานนี้
จริง สำหรับกลุ่มพรรคเล็กเราเป็นสสในสภา เราก็มีการเจอหัวหน้าพรรคเกือบทุกพรรค เราก็แลกเปลี่ยนกันคุยเมื่อสักครู่นี้ก็มีพรรคเล็กคนหนึ่งก็มาแจ้งว่าเจอท่านอนุทินก็ได้คุยกับท่าน อนุทินแล้วก็แจ้งผมมาก็เป็นสัญญาณบวกครับนะฮะ
อืม
อันนี้ฮะส่วนจะมีพรรคเล็กนอกสภาด้วยนะฮะพรรคเล็กที่อยู่นอกสภา
อืมอืมอืม
อีก 30กว่าพรรค
ครับ
ซึ่ง ไม่ได้มีสส
ครับ
เขาก็อาจจะมีกิจกรรม เช่นไม่มั่นใจนะฮะเขาอาจจะขอ คำนึงถึงสภาว่าในวันอภิปรายเรื่องกฎหมายลูกทั้งสองฉบับเขาขออนุญาตส่งตัวแทนมานั่งฟังด้วยเพราะ
อืม
จะมีสำหรับคนที่มาดู เที่ยวชมสภามาดูสภาเนี่ยสามารถจะมีที่นั่งชั้นสองให้คนข้างนอกนั่งฟังได้
อืม อืม
นะฮะที่จะได้มีส่วนร่วมมีส่วนกดดัน
ครับ
สองก็คือ ทราบข่าวว่าเขาจะทำหนังสือถึงหัวหน้าพรรคทุกพรรคนะครับ
ครับ
ส่วนที่ผ่านมากลุ่มพรรคเล็กทั้งสสในและนอกสภาก็ทำหนังสือถึงท่านนายกทำหนังสือถึงบิ๊กป้อม ทำหนังสือถึง คุณชวน ถึงท่านพรเพชรทำหมดแล้วฮะชี้แจงความจำเป็นที่ต้องหาร500ก็มีการเคลื่อนไหว ต่อมาก็คือไม่แน่นะฮะอันนี้ต้องรอดูว่าวันอภิปรายเนี่ยอาจจะมีม็อบจากกลุ่มพรรคเล็กนอกสภา มาเต็มหน้าสภาเป็นพันของพันคน เราก็ต้องรอดูครับผม
กล่าวสำหรับที่คุณหมอได้พูดถึงคุณอนุทินเมื่อสักครู่ว่ามี พรรคเล็กของพวกเราเนี่ยไปคุยกับอนุทินแล้วกลับคุยกับคุณอนุทินแล้วกลับมาส่งสัญญาณแปลว่าเป็นบวกนี่ความหมายก็คือสัญญาณจากคุณอนุทิน ใช่ไหมครับ
ครับผม ก่อนเข้ารายการสัก10 กว่านาที
โอเค
หัวหน้าพรรคเล็กท่านหนึ่งที่ไปเจอท่านอนุทินก็มารายงานผมว่าสัญญาจากท่านดินนะเป็นบวกเนาะ สัญญาณดีขึ้นสัญญาณดีขึ้น
สัญญาณดีขึ้น
ครับผม
ก็หมายความว่าก็คุยกันมาโดยตลอด
ครับผม
เป็นการรับปากแบบขอไปทีเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่
อ๋อก็เอาว่าสัญญาณดีขึ้นครับแต่ว่า
าสัญญาณดีขึ้น
ท่านไม่ได้รับปากอะไรสัญญาณดีขึ้น
ถามคุณหมอระวีว่า ได้เคยลองเทียบไหมว่าระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย เพราะว่า ตอนนี้และในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคู่เอกต่อกรกัน ในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางอีสานตอนใต้ ว่า
ครับผม
ภูมิใจไทยเขาก็คาดหวังว่าน่าจะได้สสเยอะมากขึ้นอันนี้ มันจะมาเกี่ยวพันกับระบบคำนวณ จำนวนสสเนี่ยว่าหารด้วย100กับหารด้วย500เนี่ย หารระหว่างหารด้วย100กับหารด้วย500เนี่ย ภูมิใจไทยระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยใครได้เปรียบใครด้วยสูตรไหนอย่างไรเราเคยคำนวณหรือเปล่าแล้วแจ้งคุณอนุทินไหม ว่าเหตุผลที่ต้องสนับสนุนเราเนี่ยเห็นไหม เราคำนวณมาให้ดูว่ามันจะประมาณนี้
คืออย่างนี้นะฮะ ถ้าเรื่องนี้เราไม่ได้คุยกับท่าน อนุทินอะไรมากมายเพราะว่าท่านก็เป็นเซียนการเมืองอยู่แล้วท่านมีทีมที่มีประสบการณ์อยู่แล้วท่านวิเคราะห์ได้ของท่านเอง
อืม
แต่ผมก็จะเรียนให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบว่า พรรคภูมิใจไทยครั้งหน้าเขาจะบุกสสเขตเยอะมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อืม
ทั้งกระแสทั้งกระสุนก็ดีขึ้น
เยอะมากกระแสกระสุนอืม
นะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แน่ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เขาอาจจะอยู่ในสภาพคล้ายๆพรรค เพื่อไทยครั้งที่แล้ว สมมติว่าเกิดเขาได้สสเขต80คนอย่างนี้นะฮะเกิดได้ขึ้นมา80คนขึ้นมา
อืม
ถ้าเป็นหาร500เขาอาจจะได้บัญชีรายชื่อน้อยมากหรืออาจจะไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นหาร100เขาก็ เหมือนกับพรรคเพื่อไทย ก็คือเขตก็ได้เต็มที่เขตพูดง่ายเขตได้มากกว่าสสพึงมีที่ควรจะได้
อืม
ถ้าระบบหารร้อยไม่มีสสพึงมีแต่เราเอามาคำนวณอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะได้มากกว่าแต่บัญชีรายชื่อเขาก็ได้เต็มพิกัดอย่างนี้นะครับ
ก็ได้ด้วยทหารด้วยแล้วถ้าอย่างนั้นก็คือเขาก็ถ้าเขาคิดว่าเขาจะได้แบบนั้นนี่เขาก็ควรจะต้องเอาหารด้วยร้อยสิถ้างั้น
ถ้าเขาคิดเพื่อตัวเขาเองอย่างเดียว
อืม
เขาต้องเอาหารร้อย
อืม
แต่ถ้าเขาคิดเพื่อส่วนรวม คิดถึงเพื่อบ้านเมือง คิดถึงการป้องกันไม่ให้มี รัฐบาลแบบ เผด็จการรัฐสภา เขาก็อาจจะต้องเอาหารด้วย500ครับ
อืม ซึ่งรูปแบบชุดความคิดนี้ก็ได้ถ่ายทอดไปถึงคุณอนุทินไปแล้ว
ครับผมก็ได้แลกเปลี่ยนกันไปบ้างครับ
อืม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  ครับ ทีนี้ ในส่วนของสภาล่างเนี่ยเราก็ต่อสู้กันด้วยวิธีที่จะเข้าพบคนนั้นแล้วก็อธิบายคนนี้ นะฮะ ส่วนสภาสูงก็คือวุฒิสภา
ครับผม
เราก็ได้ใช้ รูปแบบเดียวกันนี้หรือเปล่าในการเข้าพบกับสวประธานสวหรือใครต่อใครในชุดของสวเขาอะครับคุณหมอ
ครับผมเนื่องจากมันมีการประชุมร่วมบ่อยมาก ประชุมร่วมรัฐสภาสสสวเจอกันนะฮะ
ครับ
เราก็ดำเนินมาตรการเดียวกันผมเองได้มีโอกาสพบกับสวนับท่านไม่ได้เลยครับมีโอกาสคุยแลกเปลี่ยน มีโอกาสคุยกับวิปสว ผมจึงบอกว่ามันไม่แน่สัญญาณดีอาจจะเกิดขึ้นครับผมยังเชื่อว่าณวันนี้นะครับถ้าที่เราได้มีการพูดคุยแล้วไม่ใช่ผมเดียวนะพรรคเล็กก็แยกย้ายกันคุยกับสวที่เขารู้จักกัน สัญญาณจากสวนี่บวกมากที่สุดแล้วครับจนผม คาดว่าเผลอๆนะฮะไม่ว่าเราแพ้ชนะนะครับสวอาจจะ 80% เลือกหาร500แล้วตอนนี้ครับ
อื
เพราะคำถามที่สวเขาเป็นกลางไงเขาไม่มีผลประโยชน์เรื่องพรรค
ม อืม
เขาถามประเด็นกฎหมายเราชี้แจงได้หมด
อืม
เขารู้สึกว่าที่เขารู้มาหาร500มันผิดระเบียบนะ ญัตติที่เข้าสภามันมีแต่หาร100แล้ว500จะโผล่มาได้ไงมันผิดขั้นตอนนะมันทำไม่ได้
ครับ
เราก็อธิบายข้อกฎหมายทั้งหมดพอเขาฟังแล้วว่าอย่างนี้โอเค ก็จะไม่ใช่เป็นสัดส่วนเหมือนกับ11กับ32แต่มันจะเป็นการแพ้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดครับ
อืม เราก็ประเมินว่า
ครับผม
80% ของสวน่าจะเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วก็น่าจะสนับสนุนทางฝั่งของเรา
ครับผม ครับผม
อืมน่าสนใจเลยทีเดียว
คือสวเขาจะเป็นกลาง เขาจะมองว่า
ประธาน ประธานวิปของสวประธานวิปของสวนี่ก็คุยกันมั่นเหมาะหรือยังครับ
อะไรเกิดผลดีต่อ ครับ อ๋อไออย่างเงี้ยผมคุยกับวิปเขามีอยู่หลายคนไงฮะผมก็คุยเยอะฮะคุยหลายคน
ครับ อืมอืมอืม
ก็ชี้แจงเหตุผลคือหลักเนี่ยสำหรับสวเขาไม่ได้มีผลประโยชน์เหมือนพรรคการเมือง
ครับ
เขาไม่มีไบแอสเบื้องหลังว่าเอ้ยถ้าแบบ100ผมได้เยอะแบบ500ผมได้น้อย
ครับ
สำหรับสวคือผลประโยชน์ของบ้านเมืองกฎระเบียบถูกต้องไหมไปได้ไหม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเราชี้แจงเสร็จสวจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งแล้วสวเองเขาก็คุยกันต่อฮะบางประเด็นนี้เขามาบอกเราด้วยครับว่าโอ้ยคุณหมอที่คุณหมอบอกแค่นี้ไม่ใช่นะมันผิดมาตรานี้อีกนะเพราะอะไรเขาก็มาแนะนำเราอยู่ครับ
อืม อืมฮึ
สวหลายท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายระดับ ประเทศทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
เขาก็มาบอกทำให้ผมก็ได้ ข้อสรุปชัดเจนขึ้นอีกว่าประเด็นนี้ต้องตรงนี้ประเด็นนี้ต้องตรงนี้
อืม
ผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่ผมได้มาจากสวนะฮะ
ครับครับ
เขาบอกว่าคุณหมอรู้ไหมที่คุณหมอถูกโต้ว่าการต่อสู้หาร500ผิดเจตนารมณ์ของการแก้รัฐธรรมนูญมาเป็น2ใบในครั้งนี้ ผมบอกใช่เขาคงจะเขียนไว้อย่างนั้นในสุด ก็วิปทางสวล่ะครับท่านเอาเอกสารมาผมคุณหมอนี่อ่านดูสิ เจตนารมณ์ของการแก้รัฐธรรมนูญมาเป็น2ใบเขาเขียนเลยว่าการแก้รัฐธรรมนูญเป็น2ใบครั้งนี้จะต้องให้ความเป็นธรรมกับพรรคการเมืองทุกพรรค ตอนวันนี้คุณหมอไปพูดได้เลยว่าหาร100สส บัญชีที่พรรคเล็กมีโอกาสจะได้ต้อง 370,000 ขณะที่สสเขต 20,000 คะแนนก็เป็นสสเขตแล้ว มันฟ้ากระดินอย่างนี้มันเป็นธรรมไหมล่ะ
มันก็ไม่เป็นธรรม
เอานี้มาตี
อืม
ถูกต้องครับเห็นไหมเนี่ยฮะผมได้จากสวครับ
อันนี้คือขัดกับเจตนารมณ์ของการแก้รัฐธรรมนูญเลยเนี่ย
ใช่ขัดกับที่พวกคุณไพบูลย์คุณจินวรเป็นคนร่างเลยครับ
เพราะว่าเขียนไว้โต้งๆจะๆเลยให้ความเป็นธรรมกับทุกพรรคการเมือง
ครับ ใช่ครับ
โอ้ ถือว่าเป็นบทต่อสู้ที่น่าจะแหลมคมมากประเด็นนี้
ครับผม
โอ
ครับผม้
น่าสนใจ
นี่ผมเพิ่งพูดในรายการคุณพัชราเป็นรายการแรก
โอ้โอ้โอ้ครับครับโอ้แหมขอบพระคุณมากเลยผมก็พลอยได้ ประเด็นที่แหลมคมแบบนี้มาด้วยว่าอ๋อโอเคเพิ่งทราบว่าการแก้ รัฐธรรมนูญหนนี้เนี่ยเจตนารมณ์ก็คือคำว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกพรรคการเมือง
ครับผมครับผม
อย่างนี้ก็สู้ได้สบายในมุมของพรรคเล็ก
ใช่ครับ แต่ว่า ฝ่ายหารห้าฝ่ายหารร้อยเขาก็จะบอกว่าความเป็นธรรมไงเพราะเป็นกฎระเบียบเดียวกัน เขาก็อ้างอย่างนี้แหละครับผมว่าเวลาสู้นะแต่นี้ก็อยู่ที่สวจะฟังแหละครับ
อืม ครับ
สวเขาก็ต้องฟังเหตุผลใครจะมีน้ำหนักมากกว่ากันครับ
ถ้าเช่นนั้นเดี๋ยวเบรกหน้าผมจะไปคุยกับท่านสว ท่านพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์นะฮะท่านก็
โอ้เยี่ยมเลยครับ โอเค
เห็นว่าท่านก็มีซุ้มมีเสียง อยู่ในสวเนี่ยพอสมควร
ใช่ครับท่านเป็นวิปสวอยู่ด้วยครับ
เป็นวิปด้วยนะครับ
ท่านเป็นประธานกรรมาธิการคณะหนึ่งและท่านเป็นวิปด้วย
อ๋อ ถ้าฉะนั้นเดี๋ยวเบรกหน้าผมจะไปคุยกับท่านพลเอกอกนิษฐ์นะฮะ
ครับผม
ว่าสวเนี่ยเอาไง
ครับผม
นะฮะ
ครับผม
โอเคถ้าฉะนั้นช่วงนี้ขอบพระคุณคุณหมอระวีมาศฉมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่เป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ